ต่อไปตัวอย่างที่2คล้ายอันที่แล้วเลย คล้ายงานที่แล้วที่ทำตันไป นะคะ กำลัง3กำลัง3เชื่อมด้วยบวกกัน เราก็ต้องทำให้เป็นอยู่ในสมบัติหน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3เพื่อที่คำตอบจะได้เป็นหน้าบวกหลัง คูณกับหน้ากำลัง2ลบ หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2นะคะ เรามาแยกไว้รอเลย เราต้องทำให้เป็นหน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3เพื่อที่จะได้แยกเป็น หน้าบวก หลัง คูณกับ หน้ากำลัง2ลบหน้า หลังบวกหลังกำลัง2ปึ้ง นี่เป้าหมายเราอยู่อย่างนี้ตั้งไว้รอเลย คราวนี้เราก็มาแปลงร่างโจทย์กัน โจทย์ของเรา นี่นะคะ เราจะมาถอดตรงนี้ก่อนนะ ถอดตัวร่วมก่อน จาก 64x กำลัง3บวก 125y กำลัง3มีตัวร่วมไหม โอ้เราไม่ต้องใช้ตัวร่วมเพราะมันมีกำลัง3อยู่แล้วใช่ไหมลูก มันมีกำลัง3อยู่แล้วนี่ไงถ้ามันมี x กำลัง3มี y กำลัง3แสดงตรงนี้ไม่ต้องตัวร่วม แล้ว 64 ก็สามารถทำเป็นกำลัง3ได้ 125 ก็ทำเป็นกำลัง3ได้ เพราะฉะนั้น เสร็จเรา โจทย์ของเรามาก่อนเลย 64 x กำลัง3บวกกับ 125 y กำลัง3 64 x กำลัง3แยกล่างเป็นอะไรนะ 4 3 ตัว x 3 ตัวเหมือนครั้งที่แล้วใช่ไหมจำได้ไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะแบ่งเป็น 4x 3 ชุด ก็เป็น 4x ตัวหน้าเราเป็น 4x นะ แปลงร่างตัวหน้าแล้วนะ ฟึบต่อไปตัวหลัง ตัวหลังคือ 125y กำลัง3 125y กำลัง3 125 ก็คือ 5 5 25 25 คูณอีก 5 เป็น 125 y 3 ตัว เพราะฉะนั้นก็จับคู่กันได้ 3 ชุด ดังนั้นชุดหลังเราคือ 5y ข้างหลังเราคือ 5y ใส่ไป อ้าว ตัวนี้ใส่ผิดนี่นาครู ขออภัย อันนี้คืออะไรนะ หน้าใช่ไหมลูก หน้าคือ 4x ละมือ ตัวหลังเราที่หาได้เมื่อกี้คือ 5y หลังอยู่นี่ 5y 5y ใส่สลับวงเล็บ อ้าว คราวนี้เราก็มาหาคำตอบ วงเล็บคู่หน้า ถอดวงเล็บน้อยออก 4x บวก 5y นะคะ 4x บวก 5y ต่อไปชุดหลัง อันแรกก่อน 4x ทั้งหมดกำลังสอง 4x ทั้งหมดกำลังสองมันคือ 4x คูณกับ 4x นะลูก เราต้องท่องเบิ้ลนะ 4 4 16 นะ ก็จะเป็น 16 x คูณ x ได้ x กำลังสองนะคะ ต่อไปชุดกลาง ลบ 4x คูณกับ 5y ต้องติดลบแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลขคูณเลข 4 คูณ 5 เป็น 20 x คูณ y ก็เป็น xy เพราะฉะนั้นตัวกลางเราคือลบ 20 xy แล้วก็บวกกับตัวท้าย 5y กำลังสอง 5y กำลังสองก็คือ 5y คูณกับ 5y ใช่ไหมลูก 5 5 25 y y y กำลังสอง ตัวท้ายสุดเราก็จะเป็น 25y กำลังสอง จบแล้ว พอจบแล้วเอาคำตอบมาสรุป โจทย์ของเรา 64x กำลัง3บวกกับ 125y กำลัง3ก็จะได้คำตอบ2วงเล็บคือ 4x บวก 5y คูณกับ 16x กำลัง2ลบ 20 xy บวก 25y กำลัง2อันนี้คือจบตัวอย่างที่2เดี๋ยวไปอีกตัวอย่างหนึ่ง